นาทีแรกตั้งเกมขึ้นมาทางกราบขวาครับ ตัดเข้ากลางมาไม่ถึงธีรวุฒิ ติดสุวัฒน์มงสวัสดิ์เข้ามาข้างในไปแล้วครับพานุวัฒน์ฉีกออกทางซ้าย มันแปดสองตัว พานุวัฒน์ก็แปดอีกแปดหนึ่ง เดี๋ยวหัวด้วย เปิดบอลมาก็สุวัฒน์พรหมาครับโอ้สกัดมาได้ในอดีตในตอนที่ดอนไครเป็นแชมป์นี่หนึ่งในนั้นก็คือสุวัฒน์พรหมาครับ อยู่ในชุดแชมป์ของดอนไครเมื่อ3 ปีที่แล้ว ที่เจอกับทางด้านดอนตะเคียงมาครับสุนันโยกเข้าในแล้วก็บอลหลุดไปเข้าเท้ายังเป็นบอลของดอนไคร สุนันได้บอลจ่ายลูกนี้สาดเข้ามาเก็บได้ครับศิวนัทจิ้มมาแล้วก็ตัวสุดท้ายยังดีครับกฤษดาบอลที่อัธพันธ์ ศิวนัทมงตั้งไปริมเส้นให้สุวัฒน์ ให้ออกครับสุวัฒน์ แล้วก็เป็นบอลทุ่มของน้องไทยครับ นัทพล พุ่ม วัดบังไว้แล้วก็มีธีรวุฒิเข้ารีเลย์ยังเป็นบอลของทางด้าน มาแล้วครับนี่หลนไข่ตัดออกครับ มาแล้วครับทับยาวทับยาวมาแล้วยกขึ้นหน้ายาวยาวเกี่ยวไม่ติดแล้วก็ มาแล้วครับเลยเส้นออกมาครับธวัชชัยคงมณี เลยเส้นมาครับ มารับเหลือมาก่อนครับ ธรรมดาครับสนามนี่ใช้กันหลายรายการทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ขณะเจ้าของสนามนี่ยังหลงเส้นเลย เอาก็เป็นลูกฟรีคิกของทศเกียครับ มือที่5 กรรมการ ธนทรบุญทรัพย์ครับวันนี้ตัดสินชี้ขาดในสนามแล้วก็สั่งกำแพงถอย ระยะก็ประมาณ6-7 หลาได้ครับ เราไปลูกก็ฟังเสียงนกหวีดนะครับนี่ import มาจากหัวไซครับ อันธนทรบุญทรัพย์ โอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับ88 88นี่ปนวัฒน์ครับหมายเลข8นี่ก็วันปิยะ ผมพิสุทธิ์หาที่กฤษณาริมซ้ายสุนันท์ ไป ถามบอลครับ แล้วก็เป็นฟาวล์ครับตรงนี้ครับสุนันท์เป็นฟาวล์แล้วก็ได้เป็นลูกฟรีคิกของดอนไคร ถ้าเสมอนี่เตะโทษนะครับเราไม่ต่อเวลา เร็วครับ ขับขวามีครับ จบเข้าใน เราต้องย้อนคืนกลับ ไปข้างหน้าไม่ได้เอาครับตั้งเกมขึ้นมาทางซ้าย ครับลูกนี้เอาครับเอาบอลลงได้เล่นเช่นนี้อนุวัฒน์ครับ อนุวัฒน์ครับไปขวาง ไปชนครับ แล้วก็ได้ ไปลูกฟรีคิกของดอนไครขึ้นมาอีกระยะหนึ่ง กิตติศักดิ์พงศ์สอนครับหมายเลข2ขอบคุณคณิตสอนการเกษตรครับสนับสนุนชุดการแข่งขันในนัดนี้ นะครับ กิตติศักดิ์มงมาครับสุวัฒน์บอลไปเข้าทางสุนันท์สุนันท์กิตติศักดิ์แล้วก็ เมื่อกี้ ก็ตรงนี้แหละครับแล้วก็เข้าไปขอโทษ มาได้เตะบ้างครับทางด้าน ทอนตะเกียงครับ มาเลยครับ ทับยาวหลวงมีนครับ ศิวนัท ยัดไปหน้ากับสะบัดลูกสุนันท์แล้วก็บอลออกหลังครับได้ตั้งเตะขึ้นมาครับดอนไพ ผมพิสุทธิ์ วางยาวเข้าตรงกลางแล้วก็เอ็ดศิวนัทครับกันยูไนเต็ด มี สอดขึ้นมาเดี๋ยวเป็นบอลของ สุวัฒน์ครับโดนสกัดออกมันตะเกียงครับ การเกมเปิดสนามวันที่17นะครับแล้วก็ปิดสนามวันที่19นะ โอ้ยระดับลงมัน อนุวัฒน์ คนเดียว เมื่อในบ่าวนู่เลยนะเราไปบ่าวนู่มาคนเมื่อได้ต่างมือ ได้เป็นบอลทุ่มของทอนตะเกียงครับสุวัฒน์พรหมมา มาให้ปนวัฒน์ไปที่สุวัฒน์โยกหนีนัชพลครับที่บอกได้ทุกต่อครับ ทอนตะเกียง มาแล้วครับ ขอเลยวันปียะมาทวัชชัยชกออกหลังครับ แล้วทีไปที่มุมโท่งครับได้ลูก คอนเนอร์คิกของทอนตะเกียงครับ รอบนี้รอบน็อกเอาท์ครับใครๆก็ลุ้นระวังตัวกันแจครับ ชีวนัทโมงออกมันล้นออกหลังครับ ตั้งใจขึ้นมาครับดอนไพรครับ เปิดมา สุนันท์ ตกได้ครับจักรพงศ์เอาครับจักรพงศ์ยินดีพากระชากมาทางซ้ายจิ้มขึ้นหน้ามาแล้วก็ทางที่สองที่ ไม่เรียบร้อยดอนไพรขึ้นนำ กิตติศักดิ์คลองสองเอาละครับลูกนี้1,500ครับ
มาดูโดน
กิตติศักดิ์คลองสองครับหมายเลข2ของดอนไพรครับยิงลูกนี้ราคา 1,500 บาทครับ 1-0ครับดอนไพรขึ้นนำ
ดอนไกลนำตอนตะเกียงครับ 1-0
ใจกันกูจริง เนี่ยผู้ใหญ่กัน1,500แล้วลูกนี้มีราคาของ1,500ด้วยกัน โอ้ยิงแล้วพลิกลูกครับ สุวัสดิ์ เอาครับเวลายังมีครับสิงห์คำอางบอกว่าสู้ต่อ บอกพร้อมแฮนด์บอลแล้วก็ฟ้องถ้ามีเสียงนกหวีดดีฟ้องผ่านครับ ว่า มันสุดปลายมือของผู้ทนเนศ ผู้ทนเนศพันพันมากครับสุดปลายมือครับไม่ถึง ฟรีคิกของ หอตะเกียงบ้างครับเอาละครับลุ้นกัน กองเชียร์ดีระวังครับ นะ ปานวัฒน์งัดไปที่กระเพงกลับไปที่ศิวรัตน์สักอีกทีติดธีรวุฒิอยู่ที่สุวัฒน์จับไม่ติดแล้วก็ไปถึงสุนันท์กับนัชพลเล่นกันอยู่ที่มุมตรงยังเป็นบอลของนี่ต้องเคลียร์ออกครับตัดบอลตายเตือนก่อนไววอดครับ เชฟพิกัดของดอนไพรครับ เอาละครับตอนนี้กองเชียร์ดอนไพรนี่ ลุ้นต่อลูกที่สองครับแต่กองเชียร์ของทอนตะเกียงก็ลุ้นให้ตีไข่แตกได้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันบอลอยู่ที่อนุวัฒน์จบแหวกหนีไม่ได้ครับติดนัทพลจิ้มขึ้นมาเอาครับธีรวุฒิได้บอลแล้วก็ถ่ายออกทางขวาบอลมันพุ่งแรงก็ไม่ทันได้เป็นบอลพุ่งของทอนตะเกียงครับ ไปพุ่งครับเอาอันธพันธ์พระส่งครับ อุ่นใจเส้นมา วันปิยะหมายเลข8 ไม่ตรงจุดครับ เลขอะไร ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบดูมือกรรมการ คุณไม่ต้องเหนื่อยหลายครั้ง จักรพงศ์ มาข้ามข้างหายบอลมาให้ทางด้านกฤษดากฤษดาจับง้างตรงนี้กับสุนันท์แล้วก็ปั๊มบอลอยู่ตรงกลางวางบอลขึ้นมาทีมออกมาก่อนครับห่างๆไว้ก่อน โอ้โหหมายเลข10ครับ นัทนนท์บอลอยู่ที่ศิวนัทกับธีรวุฒิ ศิวนัทยังได้หาตัวเติมไม่มีใครต้องคืนกลับไปที่อัตพันธ์ซ้ายครับไปสุวัฒน์ ริมเส้นซ้ายโยกเข้าในมาตั้งหน้ายัดขึ้นหน้าแล้วก็ปิดศีรษะของกฤษดา บอลออกครับ ขอบคุณแฟนบอลที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าจะมือไม่บอกอย่าเพิ่งเพี้ยเขาเลย สุวัฒน์ไม่ถึงสนั่นครับฝากออกมาก่อนนัชพลแล้วก็ วางขึ้นหน้าซ้ายกิตติศักดิ์ดันขึ้นมาอีกรอบแล้วก็เก็บได้ริมเส้นบอลไม่ติดส้นโอ้โหเสียดายครับ บอลมันไปติดส้นออกได้เป็นบอลลูกของพระตะเกียบครับ ลงไปให้ศิวนัท นะครับศิวนัทยกขึ้นมาสุนันเก็บได้ตรงกลางกับลูกนี้แล้วก็เปล่าครับ เข้าข้างล่างครับ ณัฐนนท์ขำสุขครับ มากันเม็ดบานเม็ดหมู่บ้านผู้เก่า อยู่ล็อกตู้กันน้อยๆก็เลยมอข้าวทูดไม่ไหน ทีนี้ของหอนักเรียนอีกครั้ง สองแข้งยิงอยู่ครับแข้งเดียกับแข้งจุ๊บจิ๊บ วันนัด โอ้โห ออกหลังครับล้น ทางนี้ขึ้นมาครับ ผมวิสุทธิ์สองเมือง ผมวิสุทธิ์ เอาครับกลับลงได้หาตัวช่วย ได้ตาอยู่ที่จักรพงศ์ กฤษดาวางข้ามขวาทางขวาไปถึงนัชพลเจอกับสุวัฒน์แล้วก็ เบียดให้ออกครับได้ทุ่มมาเร็วๆอยู่ที่ปนวัฒน์ มาที่ศิวนัททิพขึ้นหน้ามาแล้วก็ให้สุนันท์ไล่ยกนี้ทางการไปเก็บได้ครับสุนันท์แล้วก็เอายังไงคืนกลับโอ้ผิดเทียมผิดจังหวะครับไม่ถึงวันปิยะ อาจารย์ผมดมยาดมรู้ว่าหูเห่าหูข้าง เย็บครับ ใจเย็นๆอาจารย์เดี๋ยวไปแล้วครับธีรวุฒิติดสู้ดันอัตพันธ์ครับ สุวัฒน์ลุกมาให้สุนัข ธีรวุฒิก็ดีเลยยังเป็นของสุวรรณยกข้ามความยาวๆสุนัขเกี่ยวแล้วก็บอลมันหลุดออกจากเท้าครับแต่ถ้าเกี่ยวติดนี่อาจจะมีลุ้น แต่ธวัชชัยคงมณีนี่หัวดีครับอ่านอะไรออก ดักทางไว้ถูกครับ อ่านเตะขึ้นมาครับเชี่ยงรองเยียบลงนี่ เฮ้ย หัวก็เมาเวลายิงได้ หัว ลงมี ต่อไปนี้เงียบเลย ธรรมดาก็ผู้รักษาประตูเวลาใส่รองเท้าหลุดนี่มันพูดยากกับมือเยอะ พิสดา ออกครับ ได้ทุ่มครับธนเกียง เป็นสุนันท์ หานชัยครับ แพ้ถูกไปให้อัธพันธ์ หาที่สุนันท์ ยกแล้วก็ศิวนัทเก็บได้ครับ ไอ้ก็มาให้ พานุวัฒน์คิดเข้าในปัณวัฒน์เล่นกันสองคนพี่น้องเทียบตรงนี้ แล้วก็ จักรพงศ์ครับวิ่งขวางให้บอลออกหลัง บอลกาโรยลาตกกันมาเพิ่ม นั่น ไปครับจักรพงศ์เสียจังหวะแต่ก็ยังครองบอลได้ยังโยกหนีได้อยู่ครับจักรพงศ์ข้าม ไปโยกไปเล่นทางขวาจ่ายเข้ากลางมาให้หมายเลข7นันทวัฒน์อยู่รวดแล้วก็กิติศักดิ์หลบอีกที่จังหวะนี้ แล้วปัดที่บอลเล่นได้ต่อครับไม่มีอะไรก็พงพิสุทธิ์ของยะลาก็หาบอลไม่เจอครับ ไปชนข้างหลังครับพงพิสุทธิ์ ไปชนครับ ฟังก่อน กรรมการเขาอธิบายเราต้องฟังก่อนอย่าเพิ่งเถียง นะครับเพราะกรรมการชุดนี้นี่อบรมเรียบร้อย ประสบการณ์นี่เป็นสิบสิบปีครับแต่ละคน เราไม่ได้จ้าง คนที่ไม่มีประสบการณ์มาเป็นกรรมการเพราะฉะนั้นเวลากรรมการอธิบายเราต้องฟัง ฟรีคิกของตอนตะเกียงครับศิวรัตน์ เสียบแล้วก็ ไม่มุดครับบอลมันลอยครับ เอาละ กิติศักดิ์เจ็บครับ เห็นหยุดเวลาหยุดนะ ใจเย็น ไปเลย แพทย์ประจำทีม ปั่นลูกชา ลูกว่าเคย ต้องเด็กต้องคนใหญ่เอาพิน ฟุตบอลดอนไกลก็โค้ชชา โรงเรียนวัดดอนไกลก็โค้ชชา พอหมู่เก้าดอนไกลก็โค้ชชา แต่ถ้าบอกโค้ชเป็นลุงบ้งคนใหญ่ห้ามมัน เอ็นกลางขอขึ้นแรกเลยห้ามโค้ชแบบนี้ ขอบคุณน้ำดื่มเจด้าครับ ให้ชุดการแข่งขันมา ของทอนตะเกียงครับ เปิดมาครับกฤษดา สุนัขเก็บได้ โยกเรียกจะให้ทะลุสุนันแล้วก็ขึ้นไม่มีจังหวะทิมลูกนี้ใส่แล้วก็ตัดออกมาอีกทียังโอ้โหไปที่พานุวัฒน์ก็บอกสุนันโอ้โห คือตอนนี้ กองเชียร์ของดอนไทยนี่ยังไงก็คือให้ห่างประตูไว้ก่อน ไอ้ห่างประตูไว้ก่อน มันนะเว้ยรอบ8 ทีมนี่ เปิดมาแล้วช่วยไม่ได้ตะวัชชัย ถ้าปัดได้นี่จะดีใจเยอะ ผู้จัดการทีมของเราก็ธีรวัฒน์ส้มเป้นะพี่ชัยแพรรัตน์ สุพจน์แปะหลง มุมทางว่างขวาครับ ผู้ใหญ่หมู่เก้าก็ผู้ใหญ่สมทรงขำสุขครับผู้ใหญ่แอดครับ อบตก็ สมบูรณ์สามก๊กครับ โอ้ยดาราจีนเลยสามก๊ก สุนันท์พันธ์ไทยครับเต็ม ยกมาแล้วก็ลูกบอลมัน โค้งออกหลังครับได้ตะเกียงขึ้นมาครับดอนไทย ผู้หลังนะครับผู้ที่สอง หมู่ที่สองส่วนพริกเจอกับหมู่ที่สี่ตลาดทิพย์ ผมพิสุทธิ์ ไปครับวันปิยะ ยกเข้ามาไม่ถึงสุนันครับกิจ นัทนนท์มาที่สุวัฒน์สุวัฒน์ได้จ่ายทางขวาให้พานุวัฒน์สองคนไม่มีทางไปก็คือก็ไปให้อัธพันธ์อัธพันธ์จับแล้วก็หลุดแล้วก็ยังตามมาเล่นได้ครับอัธพันธ์ ไก่เลียนให้สุวัฒน์กับ นัชพลริมเส้นครับสุวัฒน์ควบขึ้นมาทางซ้ายสอดลูกนี้แล้วก็ อันตรายครับ ให้เข้าข้างหลังครับ แล้วก็เซตพิษของ ทอนตะเกียงอีกครั้งครับ สิวัฒน์นัดส่งสัญญาณติด นัทนนท์ไปที่นัชพล วางลูกเนซ้ายกิติศักดิ์ ศีรษะกันหรือไม่ จับบอลยังไม่หลุด มาที่ศิวนัทศิวนัทมองแล้วสายยาวๆขึ้นหน้าติดศีรษะแล้วก็สุนันท์สุนันทวัชชัย เอาครับ ลูกฟุตบอลมันเข้าบขสเสียก่อน สุวัฒน์จับบอลไม่ดีครับอย่างนี้แฮนด์บอล ไอเร็วนันทวัฒน์เร็วรวด ไปโดนมือนันทวัฒน์ สิวัฒน์นักแล้วก็เรียบร้อยโกโกโก1-1ฮะ มีใครแต่จนได้ครับศิวนัทการจนะธานีครับ มีใครแตกได้กลองก็รัวเลยครับ สกอร์ 1-1ครับ สกอร์บอร์ดว่างอีโมกันอยู่ มาเข้าเบอร์โปรตุเกสสกอร์บอร์ดยังไม่เปลี่ยนที สกอร์บอร์ดยังไม่เปลี่ยนที เอาไว้ใกล้ สุวัฒน์ นัชพลกับสุวัฒน์นัชพลยาวขวาครับจิ้มออกมาเจ็บยกหนีแล้วก็ยังบล็อกขึ้นมาติดศิวัฒน์ไปที่นัชพลอีกรอบดันขึ้นมาทางขวาตัดเข้าในแล้วก็ไปสอก เปิดปุ่มครับจังหวะนี้อาจารย์ธนทรนี่ต้องวิ่งไปเตือนเลยครับ รัชพลนี่บอกว่าขอสักใบอาจารย์เขาปวดมือใส่ผม อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนใจเย็นๆเขาตั้งใจเล่นบอลหรือว่าตั้งใจทำฟาวล์ เราต้องมีสติคนดูเหมือนกันไม่ใช่ล้มแล้วควาวทุกลูก บางคนโดนหยอดย่าลงไม่ควาวดูก็ก้อย คือ จักรพงศ์ ออกหลังเหมือนกันครับจักรพงศ์ยินดี โอ้ย ถอดเกี้ยง จางไอ้จ่อยมาตีกลองเลย ไอ้จ่อย ผู้ใหญ่มากับทุกหมาเบอร์นะ ดูเส้นให้ดีนะครับ เรานี่ทำฟุตบอลรอบลาวไว้ สุนันท์อัตพันธ์ เอาครับอัตพันธ์ไปทางซ้ายให้สุวัฒน์ ตรงกลางยกขึ้นมาไม่ถึงปรวัติครับ หมูได้ซึกก่อน จักรพงศ์ แล้วก็เป็นบอลทุ่มของทางตะเกียครับ สกอร์ตอนนี้ 1-1 นะครับแฟนบอลที่ชมอยู่ทางบ้าน แล้วก็ที่เพิ่งจะเดินทางมาถึง ได้ทุ่มครับ มันทัดเดิน ไป แล้วก็อาจารย์นายทองก็บอกว่า พอครับตรงนี้ เป็นลูกฟรีคิกของดอนไพรครับ ผู้สุนันท์กับพงพิสุทธิ์ไปไหนไปด้วยกันครับบอลอยู่ที่จักรพงศ์จากกระพงศ์ผามี เดินพัฒน์ ยกเข้าใน ถ่ายขึ้นมาที่จักรพงศ์ จากกระพงศ์ดึง ไป ยกเข้าในมาที่นัชพลเดินมาให้จักรพงศ์จักรพงศ์เจาะตามช่องครับกลับมากิติศักดิ์แล้วบอลกลับมาที่กิติศักดิ์พื้นที่ตรงนี้แล้วก็สุนันท์ครับฟาวแง่แง่ครับ แล้วครับลูกนี้อยู่ครับรอให้เล่นต่อ ขวานอครับ กรรมการหันไปทางไหน บอลเป็นบอลทุ่มเท่านั้น เขาเล่นเร็วครับจังหวะเมื่อกี้ครับ ถือว่าเป็นการฉวยโอกาสที่ถูกต้องนะ ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรครับ ข้อบอลมันนิ่งอยู่ครับ ถ้าบอลมันไหลอยู่เขาเล่นกรรมการไม่ให้เล่นแต่บอลมันนิ่งนี่ปุ๊บเขาฉวยโอกาสเล่นเร็ว เมื่อน้องรียิงจุดโทษได้รู้ตังกับเพลงแต่เพชรบุรียิงระว่าง สุวนัทตั้งป้อมยกไปหน้าแล้วก็ธวัชชัยเข้าลูกนี้ก็ยังหมุนตัวเข้าไปได้ครับธวัชชัยคงมณี หน้าเป้าก็สุนันท์เฮเล่ครับยังสับไกลไม่ได้ครับ ทดบาดเจ็บ2 นาทีครับ ทดเวลาส่วนที่ขาดครับไม่ใช่ทดเจ็บครับ เกมหยุดเวลาหยุดเรามาชดเชยให้ครับในช่วงท้ายทด2 นาที แล้วก็ลงไปนี่อีกทีแล้วก็โอ้โห ดาบที่2ของดอนไทยครับ ไม่คมครับ ภูทะเนศนี่ชกออกมาแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยบอล เปิดมาครับภูทะเนศ ชกบอลได้ นัทธนนท์ยกลูกนี้ ยังอยู่ที่ธนเกตครับสุวัฒน์จะหนี ธีรวุฒิ ทุ่มผิดเหลี่ยมครับบอลดอนไทยได้ถ่ายมาให้จักรพงศ์ริมเส้นซ้ายแล้วก็ยังครองบอลได้อยู่ครับจักรพงศ์ยิงจีไม่มีตัวเติมคืนครับกลาง ปางขึ้นหน้ายาวๆสิวนัทซัดยาวออกมาก่อนครับแล้วก็ หลงจิตราชสุนันท์เกี่ยวไว้ได้ครับณัฐนนท์ขำสุขยกริมเส้นแล้วก็ อาการมือยกตรงนี้ผมยังไม่บอกว่าลูกออกนะครับ จนว่าอาจารย์ณัฐวุฒิจะยก ได้ลูกครับตอนไทย ทด2 นาทีครับ กรรมการจะส่งสัญญาณมากับถึงกรรมการที่4แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเสมออยู่ครับ 1-1 ตั๋วใบแรกเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายรอบ semi-final
ครึ่งแรกครับผม รอบ8 ทีมนะครับก็
ส่วนรอบ final นะครับเราจะไปเตะกันในวันที่
ดอนไกลกับดอนตะเกียงครับ
19นะครับทั้งชิงอันดับที่
เสมอกันอยู่ที่ 1-1 ครับ
3 แล้วก็ชิงชนะเลิศ แล้วก็ในวันนั้นก็จะมีคู่พิเศษครับระหว่างอบต.
โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้เบรกพัก
กลายกับอบต. ตลิ่งชัน
กันก่อนนะครับ
นะฮะน่าชมมากคู่นี้แล้วก็ วันที่ ชิงที่1นะครับชิงที่1ทั้งรุ่นเยาวชนนะครับแล้วก็รุ่นประชาชนเราจะชิงกันในวันที่ 19 ส่วนชิงอันดับที่ 3 ทั้งเยาวชนนะครับทั้งเด็กนักเรียนและก็ประชาชนนะครับเราจะชิงกันวันที่ 17 นะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลครับติดตามกันได้ทั้ง2วันนะครับ คู่ที่2ครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับหมู่2สวนพริกกับหมู่ที่4ตลาดอาทิตย์ เตรียมตัวไว้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมวันนี้ตลาดที่นี่มาชุดใหม่ฮะสดสดร้อนร้อนเพิ่งลงจากเครื่องนะ สนับสนุนโดยกองทุนแม่บ้านตลาดอาทิตย์